ใบย่านางนะคะ ย่านางเนี่ยเขามีคลอโรฟิลล์ที่มีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับเม็ดเลือดแดงของมนุษย์ ดังนั้นจึงทำให้ระบบการไหลเวียนผัดเม็ดเลือดแดงเพิ่มมากขึ้น ทำให้ช่วยกำจัดสารพิษออกจากระบบเลือด ตับและไต ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรงขึ้น จึงนิยมมาทำ นำใบย่านางมาทำเป็นเครื่องดื่มใช้ล้างสารพิษ เช่นทำชา วันนี้พี่ฟ้าก็พามาทำชาเพื่อที่ดื่มกินนะคะ ดูแลสุขภาพของเราเองเลย นี่ มาตามดูว่าเป็นยังไง มาทำเสร็จแล้วนี่เลย ใบก็เรียงเก็บมาแล้ว มาจัดเรียงให้สวยงาม เพื่อที่ว่าเราจะตัดนะคะ เพื่อจัดเก็บ จะเก็บในตู้เย็นก็ได้ จะเก็บแบบ